สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะจะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะซึ่งเป็นบ้านอยู่ที่อำเภอชะอำนะคะตรงนี้ค่ะเขาอยู่ที่หุบกระพงค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะพื้นที่ตรงนี้ห่างจากชายหาดชะอำเนี่ยค่ะเดินทางประมาณสิบนาทีนะคะหรือว่าเราจะไปหัวหินก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะใกล้กับแหล่งสะดวกซื้อนะคะตลาดสด ซึ่งตรงนี้นะคะเขาเป็นโครงการนะคะมีบ้านบนเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะซึ่งบริเวณนี้เขามีพื้นที่ถึงหกสิบห้าไร่ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านนะคะพร้อมสระว่ายน้ำมีพื้นที่ใช้สอยกว่าสามร้อยกว่าตารางเมตรนะคะแล้วกว้างมากๆเลยค่ะมีหลายๆคนนะคะถามหาเดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมกันเลยค่ะตามมาค่ะ ทุกคนคะตอนนี้บ้านเขายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะจริงๆจะมีประตูรั้วนะคะจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนค่ะแล้วก็รั้วเนี่ยเขาจะให้เป็นรั้วคอนกรีตเลยนะคะทางเข้าตรงนี้ค่ะเขาก็จะเทคอนกรีตพร้อมกับปูกระเบื้องมาให้นะคะเป็นทางกว้างๆเลยค่ะเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยจะเห็นพื้นที่สวนแล้วก็วิวภูเขาสวยๆเลยนะคะ สำหรับบ้านในโครงการนะคะเขาจะทำเป็นที่จอดรถนะคะซึ่งรองรับการจอดรถได้สองคันนะคะเป็นแบบกว้างๆนะคะจอดสองคันได้อย่างสบายๆเลยค่ะแล้วก็มีหลังคาคลุมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเขาก็ทำเป็นทางเดินค่ะซึ่งสองข้างทางเนี้เราสามารถจัดสวนนะคะทำเป็นสวนหย่อมค่ะยังมีพื้นที่เหลือกว้างๆเลยนะคะเราอาจจะทำเป็นที่เก็บของโรงจอดรถนะคะหรือว่าทำเป็นศาลาบาร์บีคิวได้เลยค่ะแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่หลังบ้านด้วยนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะเป็นโซนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ด้านนี้นะคะตัวบ้านเนี่ยเขายก step ขึ้นมานะคะตรงนี้จะเป็น terrace นะคะสามารถตั้งโต๊ะนั่งจิบกาแฟนะคะยามเช้าบริเวณนี้ค่ะแล้วก็ในการดีไซน์บ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านสไตล์ยุโรปนะคะก็จะมี ทรงโค้งมนนะคะแล้วก็มีกระจกเป็นลายลูกฟักแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้านะคะเป็นประตูกระจกค่ะเปิดสไลด์ออกได้สองฝั่งกว้างๆเลยนะคะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะคะตรงนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยค่ะซึ่งสามารถแบ่งฟังก์ชันเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะหรือว่าจะเป็นโซนวางทีวีค่ะซึ่งโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ให้เฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นบ้านเปล่าให้ค่ะแล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นพื้นเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายไม้ค่ะซึ่งทำให้บ้านดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะด้านนี้ตรงประตูตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นห้องสำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์นะคะ โซนนี้ค่ะเขาเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ซึ่งตรงนี้เขายังติดตั้งไม่เสร็จค่ะ วันนี้เปิ้ลมารีวิวก่อน พอติดตั้งตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีซิงค์สำหรับล้างจาน ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ เพื่อเปิดระบายกลิ่นบริเวณนี้นะคะ โซนนี้ค่ะเขาก็จะมีโซนที่ให้เราตั้งทีวีนะคะ แล้วก็วางชุดรับแขกบริเวณนี้กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็จุดที่เปิ้ลชอบเลยนะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ ฝ้าเพดานเขายกสูงเลยนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็ดูโล่งโปร่งสบายเลยนะคะ โครงการเขาให้แอร์ด้วยนะคะ สามเครื่องเลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นประตูบานใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ ทุกคนคะบริเวณนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตั้งเป็นเอ่อเป็นโต๊ะเป็นเตียง sunbed หรือว่าเป็นโต๊ะรับแขก แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ สระว่ายน้ำของเขานะคะ มีขนาด สามจุดห้าคูณเจ็ด เมตรนะคะ ปูกระเบื้องสวยมากเลย และตรงนี้ค่ะเขามีที่นั่งเป็นที่นั่งจากุชี่นะคะ นวดตัวผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ด้านนู้นชมวิวธรรมชาตินะคะ ฟินมากๆเลยค่ะ โซนนี้โครงการเขาจะให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ซึ่งเป็นครัวไทยค่ะทำอาหารบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็นั่งรับประทานตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีหลังคาคลุมไม่เปียกฝนด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นห้อง control นะคะ แล้วก็เก็บของ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องปั๊มสระว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมโซนพักผ่อนกันนะคะ มาชมห้องนอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เขาแต่งเป็นโซนแบบเป็นห้องรับแขกค่ะ แต่จริงๆเนี่ยเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งวางเตียงขนาด ห้าฟุต หก ฟุตได้อย่างสบายเลยค่ะ แล้วก็ภายในเนี่ยทั้งหลังเนี่ยเขาวางเขาปูเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี นะคะ มีช่องแสงให้ตรงนี้ค่ะ เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่เลยนะคะ ทำให้บ้านดูไม่มืดปลอดโปร่งเลยค่ะ สำหรับห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวทั้งสองห้องเลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ย กว้างมากๆเลยนะคะ อ่างล้างหน้าตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ กว้างวางของวางอุปกรณ์ด้านนี้ได้อย่างสบายเลยนะคะ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นโซนอาบน้ำเขามีตัว hand shower rain shower ให้นะคะ แล้วก็โครงการเนี่ยเขาให้ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ในห้องน้ำทุกห้องเลยค่ะ ระหว่างทางเดินที่จะเข้าไปที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ตรงนี้เขามีช่องแสงขนาดใหญ่เลยค่ะ ทำให้บ้านดูไม่มืดเลยนะคะ ปลอดโปร่งเลย สำหรับห้องนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom กว้างมากๆเลยค่ะ จะวางเตียง King Size นะคะ วางตู้เนี่ยเขาวางตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งไว้นะคะ ตรงนี้วางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ตรงนี้สบายเลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีช่องแสงให้นะคะ ด้านนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ บานขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งนะคะของห้อง master ค่ะ เขาจะเป็นประตูขนาดใหญ่เลยนะคะ เปิดไปชมสวนบริเวณด้านนอกค่ะ ในห้อง master นี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งกว้างไม่แพ้กันเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ กว้างมากเลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะโซนอาบน้ำตรงนี้จะลด step ลงมาหนึ่ง step นะคะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์อุปกรณ์ให้ครบครันเช่นเดียวกันเลยค่ะ เขาแต่งกระเบื้องไว้สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งจะเป็น powder room นะคะ เขามีเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นเลยค่ะ เป็นบ้านนะคะ พร้อมกับที่ดินหนึ่งไร่ ซึ่งหนึ่งไร่เนี่ยเราจะจัดสวนนะคะ หรือว่าทำเป็นปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ได้อย่างสบายเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับสระว่ายน้ำนะคะ ที่มีจากุชี่ด้วยค่ะ บนทำเลที่เห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับชายหาดชะอำด้วยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขาเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เขาตกแต่งไว้ให้ดู แต่ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเนี่ยสามารถเลือกแปลงเลือกพอร์ตได้นะคะ ยังมีแปลงว่าง แล้วก็แต่ละแปลงเนี่ยค่ะจะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเช่นเดียวกันเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ซึ่งของแถมโปรโมชั่นเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ